วงอะไรวงอะไร ไปต่อกันเลยกับเพลง We Love Your Smile We love your smile. แสงแดดยามเช้าได้เข้ามาทำให้โลกสดใส Sunrise this way yeah but now who messed up ในวันนี้เรื่องราวสดใสไปอยู่ที่ไหนต้องมามอง รอยยิ้มของเธอนั้นทำให้โลกนี้สดใส ไม่ว่าวันนี้จะดีร้ายสักเท่าไร
แต่เรายังมีรอยยิ้มที่ส่งไปถึงกัน
We love your smile. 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 โลกใบนี้อาจมีไม่ขายทุกวันแต่ที่รอยยิ้มฉันให้กันอุบัติเหตุจะน้ำผมหนาก็ปาอีกสักเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญร่างกายไม่ได้ขอเพียงแรงใจข้ามผ่านวันนี้และก้าวต่อไปง่ายๆที่จะทำได้แน่ง่ายไม่ได้
รอยยิ้มของเธองดงามเบิกบานอยู่กลางใจ
君の笑顔好きだよรอยยิ้มของเธอนั้นทำให้โลกนี้สดใส
รอยยิ้มของเธอนั้นทำให้โลกนี้เปลี่ยนไป
ยิ้มของเธองดงามเบิกบานอยู่กลางใจ君の笑顔好きだよ
รอยยิ้มของเธอนั้นทำให้ใจฉันหวั่นไหว
ไม่ว่าวันนี้จะดีร้ายสักเท่าไร
แต่เรายังมีรอยยิ้มที่ส่งไปถึงกัน
ไม่ว่าวันนี้จะดีร้ายสักเท่าไร
แต่เรายังมีรอยยิ้มที่ส่งไปถึง 笑顔を We love your smile, smile, smile. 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 We love your smile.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 
เซนะ
สวัสดีค่ะ พวกเราอลิสค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน
J-TRENDS in Town อ่าเรามาเริ่มแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะคะทุกคน ไป สวัสดีค่ะทุกคน วีวันอลิสค่ะ ถ้าวีพูดวีขอให้ทุกคนพูด one ได้ไหมคะวี one วี one วีวันอลิส welcome on board ค่ะ
สวัสดีค่ะยูจีอลิสค่ะยูจีถ้าหนูพูดว่ายูจีให้ทุกคนพูดว่าโอนะคะยูจีโอยูจีโอไปเลยกูฉันอีกคนนึง
หนูไม่กล้าพูดต่อเลยอ่ะ
โอเคค่ะ ถ้าหนูพูดอะไรทุกคนช่วยตอบว่าเฟิร์มนะสิเฟิร์มนะสินะคะ ไข่ตาสลี
เฟิร์มนะสิเฟิร์มนะสิ
เฟิร์มนะสิใครชอบกินมะเขือเทศเฟิร์มนะสิเฟิร์มนะสิ
วันนี้ใครเดือดมาก
เฟิร์มนะสิอลิสอลิส
ทุกคนทุกคนหนูหันไปมองเหงื่อแต่ละคนก็คือ อืมแดดประเทศไทย
แดดนะคะ
ร้อนมาก
ดีค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะเฟิร์มอลิสค่ะ สวัสดีค่ะพิมพ์นภักนะคะ ถ้าพูดว่าพิมพ์นภักให้พูดว่ารักนะพิมพ์ได้ไหมคะพิมพ์นภัก
รักนะ
อีกครั้งได้ไหมคะพิมพ์นภัก
รักนะ
ไม่เห็นได้ยินเลยพิมพ์นภักรักนะพิมพ์
เย้
สวัสดีค่ะเมมินาลิสค่ะ แก้มแบบนี้หน้าเหมือนกระต่ายแบบนี้นึกถึงไหมมินคนเดียวนะคะนึกถึงกระต่ายนึกถึงไม่มีอะไรนะคะไม่มีสวัสดีค่ะมินกระต่ายค่ะ
อ่าวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองของพวกเรานะคะที่มาขึ้นงาน J-TRENDS in Town นะคะ เป็นไงสนุกบ้างไหม
ก็พวกเราก็ขอขอบคุณงาน J-TRENDS in Town ด้วยนะคะ ที่ชวนพวกเรา
อลิสเนี่ยได้มาขึ้นเวทีใหญ่แบบนี้ค่ะ ดีใจมากๆเลย
นะคะ
และและเพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ เป็นเพลง We Love Your Smile และ Golden Wing
Golden Wing อ่า ก็จะเห็นพวกเราเต้นโจโจ้นะคะทุกคน
เออ เราเปลี่ยนบล็อกด้วยนะคะ เปลี่ยนท่าด้วย
เอ
ใช่
อ
ไม่เหมือนวันศุกร์แน่นอน
ภายใน ห้า นาที
เออเก่งจริง
ใช่ ภายในเมื่อเช้า
ใช่
เราก็ขึ้นงานเลย
ใช่ ใช่ เก่งมากนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าอลิสของพวกเรานะคะ จะมีการปิดเทอมใหญ่นะคะอ่า
หัวใจวาวุ่น
อุ้ยว้าวุ่นมาก
หนังเก่าไปไหมหนูขอโทษ
ว้าวุ่นค่ะ ก็ยังไงก็อยากขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเชกิกับพวกเราเยอะๆใช่ไหม
ใช่
ใช่
หนูอยากเปิดเทอมแล้วอ่ะ
ยังไม่ทันปิดเทอมเลย
แต่ว่าเราปิดเทอมก็ปิดแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็กลับมานะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะคะ อยู่เออให้ทุกคนปวดหัวไปอีกนานแน่นอน
ใช่ ค่ะ ก็ระหว่างปิดเทอมเราก็ยังจะอัพ เอส เอ็น เอส อะไรของพวกเราตลอดเลยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีคอนเทนต์
แล้วก็ก่อนที่จะปิดเทอมนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ เราก็มีงานด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่ โอเค งั้นเราไปต่อกันเลยนะคะ กับเพลงต่อไปของพวกเราก็คือเพลง
ชิโรโฮชิ
ไปดีกันไหม ออกไปเติมเติมหัวใจ มีดาวดวงที่เราฝันใฝ่ ดินแดนจะเป็นสิ่งใดก็ได้ดังใจหวัง รอคอยวันนี้มานานแสนนาน ไม่ว่าจะไกลเท่าไรฉันก็พร้อมจะพุ่งไป ดาวพราวแสงส่องลงมานำทางให้เราได้ขึ้นไปแต่งเติมฝันด้วยมือเธอกับฉัน ไปกันไหม ออกไปเติมเต็มหัวใจโลกใบใหม่ที่แสนกว้างใหญ่ เรานั้นเราจะพบเจอสิ่งที่ใจต้องการ ใจของเรา การของเรา เราเอื้อมือออกไปคว้าดาวดาวอย่ากลัว Don't fear I will go with you ไปไปเลย มีดาวดวงที่เราฝันใฝ่ ดินแดนที่เป็นสิ่งใดก็ได้ดังใจหวังใช่ไหมดาวดวงนั้น
ลองมองดูมันด้วยหัวใจ
อย่าไปได้อยู่ที่บนนั้น
ถ้าเธอเชื่อใจจะขึ้นไปด้วยกัน
ไม่ต้องรู้ที่มาและสิ่ง Never let anyone down you
I will be the place where I belong.
ดาวสีขาวนั้นเติมด้วยหัวใจ
ที่บนนั้นที่เป็นที่ของเรา Oh oh oh
ไปด้วยกันไหมออกไปเติมเต็มหัวใจโลกใบใหม่ที่แสนกว้างใหญ่
นั้นโดยพบเจอสิ่งที่ใจ
ออกจาก
จะเป็นของเรา
เป็นกลางของเรา
เราเอื้อมือออกไปคว้าดาวดาวอย่าดูก่อนเพียง I will go with you. My partner, yeah.
To the to the sky 君を小さな
โอกาสวันนี้อาจมีครั้งเดียว
Let's go, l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 et's go to zero.
โอชี
ไปด้วยกันไหมออกไปเติมเต็มหัวใจโลกใบใหม่ที่แสนกว้างใหญ่
จากนั้นเราจะพบเจอสิ่งที่ใจ
ออกจากใจของเรา
เราเอื้อมือออกไปคว้าดาวดาวอย่าดูก่อนเพียง I will ไปสู่ฟ้าก็มาไกล
ยังไม่ได้สิ่งที่หวังในใจ
วันนี้ต่อยจะสูงแสนไกลเท่าไรก็ตามบอกชีวิตก็จะไม่สูงไม่ตายจะเอื้อมือออกไปคว้าดาวดาวอย่าดูก่อนเพียง I will go with you. I will go with you. 一緒に行こう。楽しい Yeah, ไปเป็นแมวกับต่อเลยกับลิง คุโรเนโก เอาใครพร้อมยิงเป็นรอบสุดท้ายแล้วบ้างขอเสียงดังๆหน่อยค่ะมีห้องจงสังเกตให้เป็นไปในจอเขียวใจค่ะไปออกไป
วันวันหนึ่งมีเรื่องมากมายเรื่องมองดูนาฬิกาทีก็หมดวัน
ลืมเวลาทุกทีเอาละวันเนี้ยขอนอนเล่นก่อนเป็นการพักผ่อนพักผ่อนนะ
ไปเถอะน้องแมว
พอแล้วพอแล้วแมวแมวเหงามาขอเล่นด้วยหน่อยนะ
โอ้โอ้แมวมาที่มาที่มามันแค่คันขา
ไอ้ไอ้ไอ้ยา
แมวสีดำมาเขาเพียดาว
และปีกมาน้องพี่ตา
เดียวก็นา
ฉันดูแลลาจริงนะ อยากลองเป็นแมวแมวแมวสักวันก็คงเมียวเมียว
เวลาอ้อนวอน
นอนนะตรงโน้นตรงนั้นลบเรือปวดหัวไว้ในกระบะทราย
น้องแมวเดียวแล้วเวลา
เหมียว
ไม่ว่าใครก็คงต้อง
เหมียว
ก็มาวันเดียว
เหมียวเหมียวเหมียว
เป็นเจ้าแมวชีวิตดีดีเธอร้อนทีก็มีเธอเจอฟ้าเป็นสุดท้าย
นี่นี่นะที่ฉันได้ลองเป็นแมวสักวันแล้วได้มาทุกอย่างจะเอาให้หมดเลย
คิดแล้วคิดแล้วมันคงสนุกมาก
ชีวิตแบบเดียวเดียวนี่เลยไม่ยุ่งยาก
มันคงจะดีเหมือนกันนะว่ามันจะเปลี่ยนร่างแปลงร่างเป็นแมว
แมวได้ตามใจ
หายไป แต่ไม่ทันไร
ก็ว่ามาที่ปาก
เดียวก็นา
ฉันดูแลลาจริงนะ อยากเอาไป
แมวเมียวเมียวสักวันก็คง
เมียวเมียว
เวลาอ้อนวอน
เมียวนอนนะตรงโน้นตรงนั้นลบเรือปวดหัวไว้ในกระบะทราย
น้องแมวเดียวแล้วเวลา
เหมียวเหมียว
ไม่ว่าใครก็คงต้อง
เหมียว
ในก็นาฬิกาอี
เหมียวเหมียว อยากลองเป็นแมวเมียวเมียวสักวันก็คงจะดีชี
เวลา ทั้งวันนอนมาตรงนอนตรงนั้นโดดเดียวปวดหัวไว้ในกระบะทรายร้องเมียวเมียวยกมือแล้วทำตาใสไม่ว่าใครก็คงต้องยอม น่ารักอย่างง่ายได้ อยากเป็นแมวเมียวเมียวทุกวัน อยากจะร้องเมียวเมียวทุกวัน กลิ้งไปซ้ายกลิ้งไปขวา แต่เธอนั้นแล้วอย่าบอกอยากเป็นแมวเมียวเมียวทุกวัน ไม่อยากร้องแต่ดูที่ว่า ร้องเมียวเมียวแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นและได้อยู่กับเธอทั้งวัน อาอิชิเตรุ เมียวเมียว
เมียวเมียวเมียว
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ